สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพูดไว้ตอนพิธีเปิด วันนี้ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่ทางเลือกเป็นทางรอดของประเทศ ในภาวะที่ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงคาดเดาไม่ได้
พยายามผลักดันหอศิลป์แห่งชาติ หอศิลป์แห่งชาติรัชดาเนี่ยนะครับให้เปิดทำการได้ในปีหน้านะครับ
เราได้ปลดล็อกให้เกิดศักยภาพของด้านหนังสือเกิดขึ้น นักเขียนไทย สำนักพิมพ์ไทย มีคุณสมบัติ มีคุณภาพ แล้วก็มีผลงานดีเพียงพอ ทั้งที่จะอ่านในประเทศ และก็นำออกไปสู่ต่างประเทศนะครับ
ในวงการนักออกแบบเราเนี่ยเรายังขาดการ communication ค่ะ เราจึงมีโครงการ Front หนึ่งร้อย เพื่อที่จะสร้าง awareness กลับจากนักออกแบบไทยไปสู่ตลาดโลก
เรามุ่งเน้นไปที่การอบรมนะคะการเสริมทักษะ การสร้างคนสร้างงานนะคะล้วนๆเลย เพื่อเราจะไปปูฐานทางด้านของวิชาชีพ ไปประกอบอาชีพได้ แล้วก็เสริมทักษะทางด้านแฟชั่นนะคะ
จุดมุ่งหมายของ festival ก็คือเราอยากให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในจุดหมุดหมายที่สำคัญที่สุดในโลก
Bangkok International Film Festival เราจะปลุกผีตนนี้กลับมานะฮะ น่าจะเป็นเทศกาลหนังที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia เราจะประกาศใช้พรบภาพยนตร์ตัวใหม่เสียทีครับ การันตี
ไทยกูซิน่าหรือไทยฟู้ดซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งจะเป็นเป็นตลาดนำร่องไปสู่ทุกๆประเทศ
สำหรับปลายปีนี้ครับ งาน Gamescom Asia ก็จะเป็นงาน International Game ที่ใหญ่ที่สุดครั้งแรกของประเทศไทยครับ
และในปีหน้าเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาใหม่ก็คือเรื่องของ Music Industry Nexus คือการเชื่อมเครือข่ายร่วมกันนะครับ เพื่อให้อุตสาหกรรม ศิลปินมืออาชีพ แล้วก็สถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยสอดคล้องกันเพื่อให้ทุกอย่างถูกผลิตมาเพื่อที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรม
เรากำลังจะวางแผนในการเขียนวัฒนธรรมใหม่ เขียนวัฒนธรรมร่วมสมัยนะที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ในอนาคต และเราจะเป็นเจ้าของนะฮะ Data นี้นะครับใน Southeast Asia ทั้งหมด
เราก็มีการให้ certificate ครูมวยนะครับ คือมีการอบรมแล้วก็ให้เขาสอบนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ไปเป็นครูมวย แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงชีพได้เป็นอาชีพ
ปักหมุดประเทศไทยเป็น Wellness และ Sustainable Tourism Hub นะคะ ผลักดันการจัด Global Wellness Summit และ Global Sustainable Tourism Conference นะคะ ระดับโลกเลยนะคะ
เราอยากให้ Wellness ประเทศไทยเป็นฮับของโลก เป็นศูนย์กลางของโลกที่ทุกคนถึงนึกถึง Wellness แล้วต้องมาประเทศไทย
Splash Soft Power Forum ก็คือกลไกนี้ที่จะพยายามพัฒนาปลายน้ำเพื่อจะบอกให้คนทั้งโลกรู้ว่านี่แหละคือประเทศไทยที่กำลังจะเป็นศูนย์กลางของ Soft Power ของโลก